สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นนุ้ยต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกเสียงตอบรับค่ะ ที่มอบให้กับ เอสชัวร์ แล้วก็ เพอร์พีช นะคะ ทุกข้อความส่งมาบอกว่าได้ทดลองแล้วได้พิสูจน์แล้ว สามารถที่จะควบคุมรูปร่างได้ สามารถที่จะดูแลน้ำหนักอย่างที่ตัวเองต้องการได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบมีหุ่นแบบนี้ได้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจให้กับนุ้ยทั้งสิ้นเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ นุ้ยและทีมงานขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วย แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ วันนี้นุ้ยก็นำร่างกายของตัวเองค่ะ ไปตรวจสุขภาพเลยนะคะ เพื่อพิสูจน์ค่ะว่า เอสชัวร์ กับ เพอร์พีช เนี่ยนะคะ ปลอดภัยจริงๆหรือเปล่า คุณผู้ชมดูที่ค่าตับกับค่าไตของนุ้ยนะคะ ที่นุ้ยไฮไลท์ไว้ ค่าไตค่ะ เขาบอกว่าต้องมากกว่า เก้าสิบ นุ้ยได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะคะ ส่วนค่าตับค่ะ ต้องน้อยกว่า สี่สิบ น้อยกว่า สี่สิบเอ็ด อยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยห้า นะคะ นุ้ยได้นี่เลยค่ะ สิบสาม แปด และ ยี่สิบห้า นั่นหมายความว่าไงคะ หมายความว่าผลิตภัณฑ์ เอสชัวร์ แล้วก็ เพอร์พีช นั้นปลอดภัยจริงๆค่ะ ยังไงนุ้ยก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกเสียงตอบรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตั้งใจไว้เลยค่ะว่าจะผลิตผลิตภัณฑ์นะคะ ดีๆแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ